สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับของวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับจะออกทุกๆวันนะครับ ตี 3:05 น.ของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับแต่ถ้าท่านใดที่จะนำไปใช้ในการลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีในการนำไปใช้นะครับหลักการพิจารณาก็มีอยู่ 2-3 อย่างครับก็คือชอบไหมถ้าชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับชนไหมชนก็หมายถึงว่า เลขช่องนี้ ชนกับเลขช่องอื่นไหมตรงกับเลขช่องอื่นไหมถ้าตรงก็จัดไปถ้าไม่ตรงก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับบางท่านก็เอาเด่นช่องนี้ไปจับคู่กับช่องนู้นนะครับสำนักนู้นสำนักนี้นะครับจับคู่กันไปนะครับแต่อย่าให้เกิน3สำนักนะเพราะว่าจับคู่กันเกิน3สำนักนี่มันก็คือเลข1กับเลข0นี่แหละวินกันไปวินกันมาพอดีแหละครบ100ตัวพอดีประมาณนี้นะครับก็ พิจารณาดูก่อนนำไปใช้นะครับ ถ้าเรามารับชมได้เลยนะครับแบบด่วนๆนะแบบด่วนๆนะครับดาวโจนส์เช้านะครับ5 6 7นะครับเน้นที่5กับ6นะ ฟันธงที่6นะครับ6อะไรครับนี่6 9 6 0 6 1 6 2 6 3นะครับ6 9 6 0 6 1 6 2 6 3นะครับ ไปกลับด้วยนะครับ6 9 9 6 6 0 0 6 6 1 1 6 6 2 2 6 6 3 3 6นะครับ ส่วน5นะครับ5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5 5 2 2 5 5 3 3 5เหมือนกันนะครับไปกลับบนล่างนะแล้วตัวกันล่ะคะนี้ตัวกัน7นะครับ ใครชอบ7ตัวกันก็จัดไปนะครับอาจจะเอา6กับ7รูดนะครับเอา6กับ7รูดนะรูดประมาณนี้ครับประมาณนี้ถ้า5ก็พิจารณาไปบางคนชอบบางคนก็ไม่ชอบก็จัดไปตามนี้นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับจดไม่ทันก็มือแตะวิดีโอพักไว้นะพักไว้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ ตี 3:05 น.นะครับใครมาลุ้นก็ตื่นขึ้นมาลุ้นได้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับเงินไหลมาเทมาครับสวัสดีครับ